สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mynameiswhiterose นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิป 5 ไอเทมที่ขาดไม่ได้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบของแบบส่วนตัวนุ้งว่าแบบนี่คือเครื่องสำอางที่ขาดไม่ได้เลย จะต้องแบบพกไปทุกที่จะต้องมีทุกที่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรบ้าง ตัวแรกนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ตัว Morning Mask นะคะ ตัวนี้จากแบรนด์ Lips ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวบำรุงในยามเช้านะคะ เขาก็จะช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น เขาเป็น tone up ผิวนะคะ บอกเลยว่าแพ็กเกจน่ารักด้วย แล้วก็เนื้อผลิตภัณฑ์ก็ดีด้วยนะคะ เนื้อครีมเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายมาก ทุกคนดูนะ นี่ฝั่งนี้เขาจะกระจ่างใสนี่เทียบจากสีได้เลยนะคะ เขาจะปรับผิวให้กระจ่างใสขึ้นทันทีเลย ทำให้แบบทาในตอนเช้าทาตัวเดียวแล้วก็จบได้เลยนะคะเลยรู้สึกว่าตัวนี้คือขาดไม่ได้เพราะว่าเขาทั้งบำรุงแล้วก็ทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น ตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นคนที่แบบมีรอยนะคะ อย่างเช่นใต้ตารอยทรงรอยสิวนะคะ ก็เลยต้องใช้ตัวนี้ค่ะคอนซีลเลอร์ ตัวนี้เป็นคอนซีลเลอร์จาก Hourglass นะคะ ก็คือชอบเหมือนกัน ตัวนี้ก็คือปกปิดได้ดีแล้วก็ปิดเนียนผิวไม่ crack ระหว่างวันนะคะ ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวไอเทมที่ขาดไม่ได้แล้วก็ต้องพกไปทุกที่ตลอดเลยค่ะ ต่อมาเราจะขาดงานแก้มไปไม่ได้นะคะ งานแก้มอันนี้ก็เป็นงานของ Lips ก็คือเลือกไม่ได้2สีนะคะ เพราะว่าต้องใช้คู่กันมาถึงจะเป็นอะไรที่น่ารักมาก สีแรกนะคะจะเป็นสีม่วง สีม่วงเนี่ยบอกเลยว่าเป็นไอเทมกันตายขาดไม่ได้ทำให้ผิวดูแบบอมชมพูน่ารักสดใสมาก ดูนะ นี่เขาจะเป็นม่วงแบบนี้นะคะ สีนี้ชื่อสีว่า Witchy Whip น่ารักมาก คือเขาเป็นม่วงที่แบบ มันทำให้แก้มอมชมพูดูสิ แล้วเขาติดทนกันน้ำกันเหงื่อด้วยทุกคน อันนี้ก็คือเป็นไอเทมกันตายจริงๆ ส่วนอีกสีนะคะ โผล่ขึ้นมาแบบนี้เลยคือป๊อปมาก จะชื่อสีว่า Pixie Pop นะคะเพราะมันเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็ติดทนจริงๆนะสองสีนี้ แล้วเขายิ่งทาผสมกันมันยิ่งน่ารักเลยนะคะ ตัวนี้ทาเป็นเบสพื้นไปก่อนทำให้แก้มมันอมชมพู คือทาตัวเดียวก็น่ารัก แต่ว่าพอทาสองตัวก็ยิ่งเพิ่มความน่ารักนะคะ สองสี อันนี้น่ารักมาก แล้วก็ไอเทมที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวนี้นะคะของ Judy Doll เขาจะเป็นเซตแบบหลุมๆแบบนี้ จะมีสีหลุมแบบนี้นะคะ อันนี้คือไปจีนแล้วเจอต้องซื้อไว้แบบตุนไว้เยอะๆเลยจะได้ไม่ต้องพีนะคะ อันนี้เขาจะเป็นสีแบบออกขาวๆนวลๆใช่ไหมเป็นไฮไลท์สวยมาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัว contour นะคะ คืออันนี้มันจะเป็นโซนของ warm tone แต่ว่าสีก็ค่อนข้างไม่ติดแบบ ไม่ติดเหลืองนะคะ ใช้ได้ค่อนข้างง่ายเลย ดีมากใช้ตลอดเลยใช้ทุกวันเลยนะคะ อันนี้กันตายเพราะว่าน่าจะได้มีมิด แล้วก็มีไฮไลท์ที่เป็นแบบ glitter เงาๆนะคะ ตัวนี้ก็ ทำให้แบบ ดูนะ ดูดิเล่นแสงมากเลยอะ ดูดิทุกคนมันเล่นแสงมากมันแบบ มันสวยมากนะคะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะก็คือลิปคือเลือกยากมากๆเลยคือว่าอะไรก็ได้ที่ทุกคนชอบนะคะ แต่ที่กันตายจริงๆก็คือ ตัวนี้นะคะของเมลินตัวนี้ คืออันเล็กพกพาง่ายประหยัดราคาไม่แรงแล้วสีติดทน แล้วเขาจะมีแบบทิ้งความฉ่ำไว้ที่ปากด้วยนะคะ แต่อันนี้ไม่ได้ทาเดี๋ยวเอาสีให้ดูสีที่ชอบใช้จะเป็นสี 05 แต่สีเขาจะแบบสดนิดนึงนะทุกคนนี่กันตายทาแล้วแบบหน้าคือสว่างสดใสน่ารักมาก ก็เลยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่กันตายนะคะ 5 ไอเทมนี้ จบไปแล้วนะคะสำหรับ 5 ไอเทมที่ชอบมากๆ แล้วก็กันตายพกไปทุกที่บอกเลยว่าสิ่งนี้คือพกไปทุกที่สามารถเติมระหว่างวันสามารถแบบ เอ้ยเราแบบเอ้ยหน้าหลุดอะไรเงี้ยเราก็เติมได้นะคะ บอกเลยว่าสุดยอดมากๆใครที่ชอบนะคะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยเผื่อใครสนใจจะได้กดสั่งเลยทันทีนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็จบไปแล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย